ไปจ้า เกินไปไหมคนนี้
ไปอ่อย
เวอร์มาก
ขอเปลี่ยนบ้างดี
อ่อยอ่อยไข่
สาวนักเรียน สาวนักเรียน
เกินไปไหม
ต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นแบบ นี้แล้วก็แบบเป็นแบบใส่แว่นแบบยั่ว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 
ไหนแว่น
หมวกก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้
ไหนแว่น ไม่มีแว่น มีแต่หมวก
ไม่ใส่แว่นแล้วมันไม่ได้แว่นมันไม่ได้เลย ไป
อุ้ยแม็กชุดสวยอะ อุ้ยได้ดันใหม่แล้วเวอร์มากคือ
ดูหมวกด้วย ให้เกียรติให้เกียรติหมวก ไม่เมื่อกี้พี่เอาด่านนั้นออก
พี่ เอาเหรอ พี่คือหนูอะใส่ชุดมาเพื่อด่านสีเขียวพี่เห็นชุดหนูไหม
เออ
พี่มองชุดหนู พี่
พี่เอาด่านประเทศไทยออก
เอาด่านนั้นออก พี่ไม่คุยกับน้องได้ยังไงพี่เอาออกทำไมพี่ไม่บอกน้องก่อนพี่น้อง
พี่เบื่อ พี่เบื่อ ฉันไปเปิดคอนเสิร์ตดีกว่า
งง <laughs> เปิดอีกแล้วนะ
แน่
เวอร์มาก 사랑해
ทุกคนต้องมาแบบชื่นชมฉัน
널 이 느 낌 이대로
โอ้โห แล้วฉันก็จะฆ่าตัวตาย
ปึ้ง เราจะไปไหนกันเราจะลงพิคาโด เกินไปไหม
ตรงไหนอะตรงไหนที่ไม่ตายตรงไหนที่ไม่ตายตรงไหนก็ได้
เกินไปไหม เบอร์สองเกินไปไหม
เนี่ยลงนี่ดีกว่าเนี่ย
โอ้ย
ลง ลงก็ลงแบกก็ด้วยแล้วกันนะ
จริง
ตายก่อนอย่ามาว่าแล้วกัน
หล่อนกระโดดสี หล่อนกระโดดสีเออแค่เนี้ยเพื่อความปัง ไปจ้า อุ้ยเขาเปิดใหม่แล้วอะ ใช่ไหมใช่หรือไม่
เราเป็นสายแทง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นสายแทงเราจะวิ่งไปเปิดให้ก่อนแล้วพวกเธอก็ตามมาชุบเรา
ตามไปปล่อยยาให้เพื่อความปัง
เออ ใช่เดี๋ยวเราเป็นสายแทงก่อนมาพอมันเปิดจุดปุ๊บพวกเธอก็จัดการมันเลย
เลิศหนาเกินไปไหม
ไม่ต้องห่วง ฉันมีเกาะ3,000
เยอะนะอันนี้สร้างเองเหรอ
แล้วแบบ
มีคนมีคนมีคน
แล้วแบบ passive ของฉัน passive ของฉันก็คือเพิ่มพลังเจาะเกราะให้เพื่อนไป30,000
เอาวีป่ะ
ฮัลโหลเกมอะไรนะ งง
เอาเหรอ
คนละเกมเดียวกันแล้วแหละเอาดีๆมีคนลงไปก่อนแล้ว
คาราโนเชด
น่ะน่ะน่ะ
เธอเราต้องฉีกซ้ายเรา
หนึ่งหนอ
พี่บีเคยเจอM4
ต้องฉีกซ้าย
แล้วมาเจอยัง
หนึ่งหนอ
ฉันเจอ M4 แล้วอยู่ประมาณตึกที่9โอ้ย
ได้ปืนพกคุณแม่
ประมาณ แหมให้กูเอากระป๋องน้ำไปขว้างใส่มันเลยไง
<laughs> ตกกะปิพี่มันเป็นเกม เกมเฮียอะไรเนี่ย
อ่ะล่าสุดกูได้คูณหกมาละสวยๆยั่ว
เวอร์มาก พี่เอาดีๆถ้าเราได้ scope เราจะไม่ได้ sniper หนูบอกแค่นี้
ๆอ่ะแล้วกูก็ได้ลูกซองมาเลยสวย
<laughs> ลูกซองใส่ scope ได้ไหมคะลูกซองอันนี้ ไม่ได้จ้ะเวอร์มาก
ๆน่าจะใส่ได้อยู่นะ
เสียงตีน
ตีไหนอีกอ๋อ
อยู่ตรงไหน
แม็กมันน่าจะเป็น bot ตัวนั้นอะ อ้าว แค่ bot ยังยิงไม่ถูกเลยอะบ้าปะ
ว่าอีห่า มันมายิงแม่
งง อุ๊ยหีแม่มึง
อุ้ยใจเย็นๆนะผู้ชายอยู่เกรงใจเขาหน่อยลูก
เฮ้ยจริงปะ ขอร้องว่าได้
เออ
เต็มที่เลย
ค่ะ
เต็มที่เลย
<laughs> เกินไปไหมเราก็เป็นสุภาพสตรีอยู่นะ จริงๆเราไม่ใช่คนแบบนี้แต่ว่าเราแบบตกใจ
เบอร์สามตรงนั้นมีถังน้ำมันปะเดี๋ยวจะช่วยยิง
เกินไปไหม ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ อะไรนะ <laughs> เราไม่เป็นลืม พี่บิ๊กเอาสิ่งนี้ไหม
อะไร อะไรวะ
เอา แม็กดำแม็กสีดำอันนี้ <laughs> แม็กเอาไปแล้ว <laughs>
<laughs>
เกินไปไหม มันเกินไปไหม
แม็กของอะไรอ่ะ
แม็กของ AR
แม็กของ พี่ใช้
ฉันไม่ได้ทิ้งอันสีฟ้าให้เธอฉันทิ้งสีดำเธอทิ้งอะไรเธอทิ้งอะไรก่อนแม็กเกินไปไหม
พี่ใช้ SMG
อ๋อ
เดี๋ยวไปดาวน์โหลดก่อน
เดาอีกแล้ว เวอร์มากคนนี้ขับรถเก่งที่หนึ่งเก่งไหมขับเอาแบบตามเมื่อกี้ไหมเก่งเกินไปไหม
อืม
งงอะเราเอาเราจะไปตรงนี้เหรอ
กะแบบไปคนเดียวเต็มที่ เอ้ยเราไปผิดทางนี่ว่า
อันนี้ โอ้รู้แล้ว
ไปเลยเบอร์สี่ไปเลยเบอร์สี่ไม่ต้องรับเบอร์สาม
เกินไปไหม
ช่างมัน
อืม
เกินไปไหม เราทีมเดียวกันเอาน้ำมันไหม
ไม่เอาครับ
เอ๊ะ
เออ
ไปกับผู้ชายก่อนนะ
ดูความร่านของพี่สาวเธอสิแม็ก
อุ้ยรถทัวร์รถทัวร์โอ๊ยโอ๊ยรถทัวร์รถทัว วร์รถทัวร์
เขาเรียกรถตู้ไหมครับ
ไปทางไหนอะ
<laughs> แรงนะฉันจะเรียกไม่ได้หรอ เงินไปไหม
ขอโทษ ขอโทษ คุณ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยิงฉันทำไมเนี่ย
เฉียวหู
ยิงเฉยๆ เปลี่ยนรถเหรอ
แม็กฉันดาวน์รถให้เธอ
ฉันเอารถคันหนึ่ง
มีรถกี่คันเออ
ขึ้นบนเขาไหน
ทำไมต้องชนกันทำไม เดี๋ยวเธอ
กูเล่น GTA อ่ะ
อุ้ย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  ดิบรถเก่งเหลือเกินคุณคนคนนี้ เอาเราอยู่นอกวงน่ะ เราจะไปไหน
เอาอีห่า
ไปอิ่มปะล่ะ
อ่ะน้ำมันหมดเจ็บไหม
อ่ะแรงฉันอุตส่าห์ถามว่าเอาน้ำมันไหมแล้วเธอก็ปฏิเสธน้ำใจของฉัน
อีเหี้ย ล่าสุด ล่าสุดพี่จะตายเพราะว่าพี่ขี่รถชนต้นไม้
แต่มันมีรถ
เวอร์มากอะคนคนนี้ เดี๋ยวก่อนฮัลโหล ขับรถมาขวางทางกันทำไม
ล่าสุดกูจะตายแล้วอะ
ขอร้อง ระวังไว้นะคะคุณบีจี
ทำไมวะ มีปัญหากับกูแน่
เฮ้ย ใครจะกล้ามีปัญหากับพี่ ไม่มี
ๆล่าสุดอีแม็กยังสนุกกับการขี่รถอยู่
แล้วก็คือเอาแบบเป็นแบบเป็นตามเมื่อกี้แบบพี่พัว จอดเลย จอดทั้งคนจอดทั้งรถเลย
ปงเป้ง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 หล่นจากรถเฉยเลยกู งงมาก ไม่ใจดีกับกูเลยโคตรแบบ
อ้าวมีคนฟาร์มตรงนี้ไปแล้วเหรออิ่มปะละมีคนฟาร์มเปล่า มีใครเอาคูณสี่ไหมจ๊ะ
อยู่ร้านเหล้านะว่างก็มาหาได้
เก็บไว้ให้ก่อนสิ
ฉันเก็บไม่ได้กระเป๋าฉันเต็ม
เก็บทิ้งที่ของเธอ
ก็ไปไหมเธอจะวิ่งมาดีๆไหม
จะวิ่งมาดีๆหรือจะให้โยนระเบิด
เธอจะวิ่งมาดีๆไหม
เดี๋ยวใครยิงก่อน
<laughs> จะมีใครวะแม่
เธอจะยิง
ก็รู้อยู่
เธอจะวิ่งมาดีๆไหม
เก็บจุดสุด
จริงๆฉันยิงเธอจนแบบว่าฉันสามารถเก็บสโคปสีให้เธอได้แล้วอะ หากระสุนดีกว่าอุ๊ยแม่เจ้าเวอร์มากใช้ดีกว่าใช้
อะไรวะ
M24 แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้ไหมนะ มีใครเห็นไอ้สิ่งนั้นบ้าง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักแน่ๆ
ครับ
เดี๋ยวนะ
<laughs> โอ้ยคนเยอะมากคนเยอะมากเดี๋ยวติ๊กให้เดี๋ยวติ๊กให้
อุ้ยคน
Enemies ahead! Enemies ahead!
ใครมายัง
เบคอน
คุณ
มีคนมายัง
เบคอนมาแล้วเบคอนมาแล้ว
ยิงแล้วนะ
อ๋อเจอแล้ว
ตรงหิน
อยู่ไหนวะหายไปแล้ว น็อก
โถ
Marked a location.
ตรงนี้อีก
มันโผล่หัวออกมาแล้ว
ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละ
โอ้โห
เฮ็ดเค
เข้าวงอีกแล้วเหรอ
Marked a location.
นี่นี่นี่มันวิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวคนเดียวจังวะ
ไม่มีคนขับรถมา
เธอก็ปีนเปียวหน่อย
ตรงไหน
นี่ อีเหี้ยเอ้ยเจ็บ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 
อยู่ใครไหมครับ
ไหนอะตรงไหนอะ
Watch out!
มันขึ้นเขาไปแล้วอะ
เฮ้ย
โดนยิงเฉย
ไว้ข้างหลังหลังเรา
อ๋อนั่นไง สวนได้ปะสวนได้ปะ
โดนแล้วหนึ่ง
ผมมาดิเจ็ดแม่
โอ้
โอ้ย
เยอะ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 
จริงเก่งจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โทษโทษโทษไม่เห็นข้างหลังก็มี
เอาก็มาอีกเหรอ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนวะ
ข้างหลังจากตรงไหนอะพี่
เยอะเกิน
สองทางเลยอะตรงพี่เห็นปะ
โอ้ย
ตรงโซนบ้านตรงโซนบ้าน
ส่วนบ้าน
ข้างบนอะข้างบน
โอ้ยกระสุนแบบ
นั่นนั่นเห็นปะ สวย
น็อก
เนี่ยโซนบ้านตรงเนี้ยนั่นนะโซนบ้านนั่นแหละ
ทำได้ปะน่ะ
น่าจะเข้าบ้านนะระวัง
เพื่อนมันอยู่หน้าบ้านนะฮัลโหลอย่าเพิ่งข้าม ให้ไปยืนปาระเบิดอย่างนั้นไม่ได้ฮัลโหล
ไม่มันไม่มีใครมายิงหรอก
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมันออกมาข้างล่างแล้ว
ไม่มีกระสุนแล้ว น็อก
โอ้ย
อีกลูกหนึ่งได้ป่ะระเบิดอะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ในบ้านในบ้านในบ้านเห็นป่ะเมื่อกี้
เข้าไปฆ่ามัน
ไป
เอออย่าเพิ่งปานะ
ไม่ปลาไม่ปลาหมดแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตายหมด
หมดทัด
สวย
เสียงตีมาแล้ว
หน้าผมหน้าผม จะได้อยู่คนวง
มันโดนยิง
นั่นนั่นนั่นเออนั่นแหละ สวย
อ่ะไม่มีระเบิดปาลาเดอร์ตอนเนี้ย เจอแล้ว
บนไอ้ตุ๊กตาโน่นข้างบน
แม็กคือ คิดถึงแมว
สวย
ฮัลโหลผมอยากช่วยยิงบ้าง
ออกมา
ออกมานะเธอนะเธอประชาคิดถึงเธอแน่ๆไม่มาแน่
ไม่มีกระสุนแล้วตอนนี้เหลืออยู่101
ตอนนี้ผมยิงกระสุน
ไปเอากล่องก่อน เผื่อมี
เดินเดินเคลียร์เดินเคลียร์ เดินเคลียร์ซ้ายก่อนเนาะซ้ายมีตัวหนึ่งเนี่ย
มีคน ไหนอยู่ไหน
ๆแม็กน็อก
มันน็อกไหม
เดี๋ยวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สวยตาย ชุบชุบชุบเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ ข้างหน้านั่นแหละ
ข้างหน้าหินอะ
นี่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 สวย
ไหน ไม่อีกตัวหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเลย
อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
นู่น นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะ สวย
ตรง
เดี๋ยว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 
330มีนะ330
บนเขาบนเขาบนเขา
โอ้ยข้างบนด้วยข้างบนด้วยข้างบนด้วย หนึ่งตัวตรงเข้าบ้านละ
เหลือตีหนึ่ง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 
กำลังวิ่งเข้าไปเข้าบ้านสอง
เหลือตีหนึ่งตีสี่ตัวเลยเหรอฮัลโหลโอ้โหเยอะเกิน
ยาปะมียาปะ
อาจจะใช่ มี
มี
มียาให้น้องไหมแบ่งยาให้น้องหน่อย
เอายาไหน
เอาได้หมดเลย
เอาเป็นยาย่าละกันยา
ไม่เหลือเลย
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ฮัลโหล
ย่า
ถามจริง
ใจเย็น
เกินไปไหมพี่สาว
เนี่ยมันมาชิดเราแล้วฮัลโหล
ใจเย็นเราอยู่ในวง เฮ้อ
ตาไม่ได้ก็สวย
เฮ้ย
อยากได้ระเบิด หนึ่งอันก็เอา
ห้องหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
ได้ได้ป้าได้ได้ได้
อยู่ไหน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 
น้าผมเลยฮัลโหล
What ใจเย็น กำลังจะไป อยากไปชาร์จอยู่ไซล่ะ
น็อกสองแล้วเนี่ยเหลือตัวเดียวเหลือสองตัว
NW อ่ะแถว NW
มาแทงแล้ว
เหลือกี่ตัวเนี่ย
นี่นี่นี่
ตายตายแล้วนี่เหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือหนึ่ง
หรือว่านี่ไง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
นี่นั่นนั่นนั่น
ต้องได้แล้วไหม
เห็นปะเห็นนะ
ต้องได้แล้วไหม
ในข้างหลังนั่นแหละได้เห็นตีนปะเห็นตีนปะ
เฮ้ยผมจะปาระเบิดฮัลโหลอย่าทับมัน
ในนั้นเลย อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ
ไหนวะ
เปิด TVP แล้วฮัลโหลเพื่อนเปิด TVP จะมองเห็นหมด
เปิดไม่เป็น
ตรงข้างมองตรงโอ้จบ
อ้าว
สวย
นี่ วันเวอร์ว่ะ นี่เห็นไหมพี่ได้กินไก่อีกแล้วเนี่ยคนมันแบบโอ๊ยสุดปังแม่
9 คิวว่ะ